สวัสดีค่ะ ที่เห็นเม็ดกลมๆขาวๆอยู่นี่ก็คือเม็ดแป้งข้าวหมากนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวหมากเพื่อสุขภาพกินกันค่ะ แล้วก็มารู้จักกับประโยชน์ดีๆของข้าวหมากกันนะคะ ว่าดีต่อร่างกายของเรายังไงนะคะ การทำข้าวหมากก็คือการเอาข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนะคะ เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็บดแป้งข้าวหมากนะคะ ใส่ลงไปผสมคลุกเคล้าลงไปในข้าวเหนียวที่นึ่งสุกค่ะ เสร็จแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ประมาณสองวันนะคะ ก็จะได้ข้าวหมากออกมาเป็นเนื้อที่อร่อยแบบนี้เลยนะคะ รสชาติก็จะหวานๆแล้วก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะคะ ยิ่งถ้าหมักนานก็จะมีแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนมากก็จะนิยมกินกันอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของ วันที่เราทำนะคะ ถ้าร้อนมากก็จะเป็นเร็วนะคะ ค่ะ ข้าวหมากก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คนเฒ่าคนแก่โบราณนะคะ ถ่ายทอดกันมา สู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆมานะคะ จนเป็นอาหารที่นิยมกันค่ะ การทำข้าวหมากนั้นใช้ได้ทั้งข้าวเหนียวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวดำนะคะ ในการทำค่ะ ข้าวหมากนั้นไม่จัดว่าเป็นของหวานมึนเมานะคะ แป้งข้าวหมากไม่ใช่เชื้อสุราค่ะ ข้าวหมากนั้นเป็นอาหารที่คนโบราณคิดค้นกระบวนการหมักจนได้แบคทีเรียแล้วก็จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หรือโปรไบโอติกนะคะ อย่างเช่นเดียวกันที่มีอยู่ในนมเปรี้ยวเลยนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนนั้นมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ อีกทั้งยังกินเข้าไปแล้วก็ยังช่วยสามารถรักษาโรคต่างๆได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังปรับสมดุลให้ร่างกายของเราได้อีกด้วยนะคะ มาดูว่าประโยชน์ของข้าวหมากนั้นมีอะไรบ้างค่ะ ในข้าวหมากนั้นมีแบคทีเรียแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ หรือที่เรียกกันว่าโปรไบโอติกทำให้ระบบการขับถ่ายของเรานั้นดีขึ้น ช่วยให้ผิวของเรานั้นสดใสค่ะ ช่วยให้ร่างกายผลิตกรดอินทรีย์ ช่วยในการขับถ่ายทำให้กระดูกและเม็ดเลือดแข็งแรง ในข้าวหมากนั้นยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยกำจัดสารก่อมะเร็ง กำจัดไวรัสได้อีกด้วยค่ะ ลดอาการอักเสบ แก้อาการท้องเสีย ท้องผูกได้ด้วยนะคะ ช่วยบำบัดโรคเรื้อรังต่างๆ อาทิโรคกระเพาะอาหาร โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ภูมิแพ้ แล้วก็แผลสดได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยธาตุสังกะสี ซึ่งช่วยบำรุงเลือด ทำให้ผิวพรรณของเรานั้นสดใส ไม่เป็นสิวเป็นฝ้านั่นเองค่ะ ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตให้กับร่างกาย แล้วก็ยังแก้ปัญหาในวัยทอง ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆที่ได้จากการรับประทานข้าวหมากนะคะ ก็ไม่แนะนำให้เด็กๆที่ยังเล็กอยู่ทานนะคะ เพราะว่าในข้าวหมากนั้นก็ยังมีในส่วนของแอลกอฮอล์อยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ สำหรับคนที่แพ้ก็ไม่ควรที่จะรับประทานนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะรับประทานก็ควรจะลองดูในปริมาณที่เล็กน้อยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจที่จะกินข้าวหมากเพื่อสุขภาพก็อย่าลืมหาแป้งข้าวหมากมาผสมกับข้าวเหนียวนึ่งทำเป็นอาหารเพื่อสุขภาพกินดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ